เขาเรียกว่านิพพานเพราะมันไม่เกิดไม่เกิดมันก็ไม่ดับและไม่ไปไม่มาด้วย บริบทหนึ่งของที่เราน้อยอ่านนะ เพราะนั้นมันอะไรมันหลุดอยู่ตลอดเวลา หรือดับอยู่ตลอดเวลาทุกสิ่งทุกอย่างมันหลุดแล้วก็มันดับอยู่ตลอดเวลา ตรงไหนมันหลุดมันดับล่ะไอ้ตัวไม่เกิดน่ะไอ้ตัวไม่เกิดมันก็ไม่ดับ ไอ้ตัวเกิดเสร็จแล้วมันก็หลุดไปดับไปหลับไปหลุดไปก็เอาความหมายเดียวกันนะ หลุดออกจากจิตเรา ไม่เกิดขึ้น แต่ตัวที่มันเกิดขึ้นมา มันยังไม่หลุด และขณะกำลังเกิดมันก็ยังไม่ดับ พอดับเสร็จแล้วมันก็หลุด แต่มันไม่พ้น ไม่พ้นเพราะว่าเรายังตัดจิตแต่ละดวงเจตสิกแต่ละดวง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 เนี่ยมันตัดไม่ได้ ตัดไม่ขาด เมื่อไหร่ก็แต่ที่คุณตัดตัณหาตัวตัณหาตัวตัณหามันไม่ใช่เจตสิกนะ ตัวที่เจตสิกของเขาคือตัวโมหะเจตสิก ตัวโมหะเจตสิก แต่เขาจะพูดกันเรื่องตัณหาตัณหาเจตสิกไม่มี มีแต่โมหะเจตสิกแต่เราพูดถึงตัณหาพระองค์กล่าวตัณหาโมหะก็พูดอีกระบบหนึ่ง ความหลงอีกระบบหนึ่งหลงในอะไรก็หลงในกิเลสนั่นแหละ นันทิความเพลินในอะไรที่คุณพูดกันบ่อยๆบ่อยๆนั่นแหละใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราอย่าไปน้อยใจโน่นนี่นั่นสารพัดอย่าง เราหลุดอยู่ตลอดเวลาเราดับอยู่ตลอดเวลา แต่มันไม่พ้น หลุดไม่พ้น หลุดยังมีเกาะมีเกี่ยวมีข้องมีเหลือ การที่พูดให้กำลังใจทุกคนนะผมด้วย นะถ้าพิจารณาตัวเนี้ยมันก็จะหลุดอยู่ตลอดเวลา นะ อย่าเพิ่ง มันจะหลุดตลอดเวลานะพิจารณาตรงนี้นะจะได้เป็นได้ใจว่าเราก็ทำได้นะ เยอะแล้วนะ แต่หน้าที่เราทำเนี่ยที่ทำทุกวันเนี้ย มันแค่หลุดไม่พ้นแต่ว่าเบาบางหน้าที่เราคือทำให้มันเบาบาง เห็นตรงไหนเห็นที่มันเกิดนั่นแหละเห็นขณะปัจจุบันที่มันเกิด เบาบางไป แล้วก็ภูมิใจเถอะรู้เท่าทันก็มันที่เราอ่านมันแค่พูดมันแค่ รู้เท่าทันมัน รู้ที่มันมีกุ่นอยู่ไหม แล้วก็รู้ตรงนั้นแหละ นะมันเกิดก็ให้มันเกิดไป แล้วก็ดูที่มันเกิดก็มันเกิดแล้วมันก็ดับไม่มีอะไรคาค้างหรอกมันเป็นเรื่องของอนิจจังไม่เที่ยง ธรรมชาติก็เป็นเช่นนั้นแล้วเราบังคับบัญชามันไม่ได้ด้วยเพราะว่าสุขอยู่เนี่ยนั่งสุขอยู่เนี่ยสุขนานๆได้ไหมล่ะ บางคนบอกว่าได้ผมสุขได้ครึ่งชั่วโมงไอ้นั่นไม่ใช่อนัตตาไอ้นั่นเป็นกฎข่ม กดข่มเอาไว้กูไม่อยากไปกูนั่งสุขอยู่เงี้ย นะจิตมันยอมเลย จิตมันลิงอ่ะวับแวบวับแวบไปไหนมาไหนอ่ะ นะทุกควรกำหนดรู้ไง เขาว่ากำหนดรู้เท่านั้นทุกอ่ะ นะจะดับทุกข์ได้ก็ต้องลงไปดับ ตัณหาใช่ไหมดับสมุทัยอ่ะ แล้วกระบวนการตัณหาสมุนตัณหาบานเลยอ่ะ ก็ไปดับพวกนู้นไม่จะดับตัวตัณหาอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งน้อยใจกันเด้อ <laughs> ใช่ไหมเราว่าหลุดตลอดเวลา ดับตลอดเวลา ทั้งจิตทั้งรูปทั้งนามนั่นแหละ นะ อย่างเงี้ย แล้วหน้าที่เราคือทำโบบางนะโอเคแค่นี้บัวเดี๋ยวผมส่งให้นั่นนะคุณไปคลิปนึงนะส่งในห้องนั่นแหละเดี๋ยวคุณไปเก็บเอาที่คุณถามเมื่อวานเรื่องการยิ้มอะโทสะยิ้มได้ไหม มันมีการยิ้มมี6 ชนิด นะการยิ้มมี6 ชนิดมีชื่อบอกทั้ง6 ชนิดเลย การยิ้มชื่อว่าอะไรเหตุอะไรเป็นยังไง นะเขามีบอกอ่านตัวคำปลองคำแปลแล้วก็มาพิจารณาชีวิตประจำวันเอา นะตรงนั้นน่ะ แล้วก็พิจารณาสารน้อยด้วย รู้สึกว่าขำมากกว่าเพื่อน <laughs> นะแต่พิจารณาทะเลาะน้อยอยู่จุดไหนนั่นแหละ ใช่ไหมที่ขำบ่อยๆนั่นแหละ ก็มีหมด6 ชนิดนะ ก็เป็นคำตอบที่คุณถามเมื่อวานเดี๋ยวผมเผื่อผมอยู่บอกเมื่อวานไม่เคลียร์ โทสะยิ้มได้แล้ว เขาเอาไปฟังเองนะกันเอาบอกไปนิดหน่อยแล้วกันนะแต่ใครจะเก็บไปฟังก็เอา
ขอความเมตตาท่านคุณครูจานิตต่ออีกนิดนึงว่ายิ้มหกชนิด
เลยนะครับ 30 นาทีมั้ย ครับ
มีอะไรบ้างช่วยอธิบายให้
เดี๋ยวผมไม่อธิบายครับเดี๋ยวผมส่งให้ในห้องเลย
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ส่งให้ห้องไปเก็บเอาครับ
อาจารย์ อาจารย์คุณครู
ครับ
พอดีมันมีพระสูตรสังวราสังวรคาถาเนี่ยนะ
ครับ
อาตมา ซ้ำอ่านซ้ำๆแล้วไม่เข้าใจ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนิดนึง
ไม่เข้าใจจุดไหนพระอาจารย์ครับ
พระพุทธองค์ตรัสสุภาษิตในสังวราสังวรคาถาเนี่ย
ครับ
ก็ มารย่อมรังควานมารย่อมรังควานคนที่
ครับ
ตามเห็นอารมณ์ว่างาม
พอแค่นี้ครับตรงนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวต่ออาจารย์
เอาแค่นี้ก่อนเอาบทนี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนตอบเฉพาะอันนี้ก่อน
เอาอาจารย์ตอบตรงนี้นี่
มารชอบรำควานมารชอบรำควานสำหรับคนที่ และที่นะคำสุดท้าย
คน
มารชอบรังควานสำหรับคนที่
ที่ตามเห็นอารมณ์ว่างาม
ครับเอาแค่นี้ครับ ทีนี้มาตีเป็นคำเลย มารตอนนี้คือด้านของกิเลส มารคือกิเลส ย่อมรังควาน รังควานตัวนั้นมันเป็นภาษาไทย มารคือกิเลสย่อมรังควานก็คือมาทำให้เราเดือดร้อนนะ พวกมารไอ้รังควานมารังควานคนนู้นรังควานคนนี้ รังควานคือทำให้เดือดร้อนสำหรับคนที่ มีอารมณ์เห็นว่ามันงามนั่นหมายความว่าต้องพิจารณาว่าให้เป็นอสุภะให้ได้ ถ้าพูดถึงกายนะครับ นะผมขนเล็บฟันหนังตับไตไส้พุงทั้งอย่างอะไรมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันเป็นรังของโรคเป็นอะไรก็ว่าไปครับเรื่องของอสุภะพระอาจารย์ต้องไปพิจารณาอสุภะ สำหรับคนที่ดูว่าสวยงามนั่นแหละนะครับมารรังควานทันทีเลยเพราะเราไปคิดว่าเป็นสวยไม่งามแต่จริงไม่สวยไม่งาม
ไม่ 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 ต่อไม่สำรวมอินทรีย์ทั้งหลาย ไม่รู้ประมาณใน การบริโภคเกียจคร้านแล้ว
เอาครับพอแล้วครับเดี๋ยวผมจำไม่ได้เอาทีละประโยคครับ
มีความเพียร ไม่ อ้าวไม่สำรวม
เอาทีละประโยคอ่านยาวไปอาจารย์อ่านยาวไปผมอธิบายไม่ได้
ไม่สำรวม ได้ไม่สำรวมแล้วในอินทรีย์ทั้งหลาย
ครับก็ไม่สำรวมในอินทรีย์ทั้งหลายคือตาหูจมูกลิ้นกายมโนด้วย นะมนินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายไม่สำรวมไม่สำรวมเลยตาล็อกแลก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 หูก็กว้านไปหาเรื่องฟังเพลงมั่งอะไรมั่งตาไปหาเรื่องไปดูทีวีไปดูหนังดูละครไปผับไปบาร์สารพัดอย่างนะครับเรื่องตาเรื่องหู แล้วก็จมูกเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรจมูกลิ้นเรื่องบางทีพูดเรื่องกินด้วย ร้านไม่สังวรตรงนั้นแต่ไล่กินไปทั่วเลยปากซอยนู้นซอยนี้ซอยนั้นที่นู่นอร่อยที่นี่อร่อยเมื่อใส่กลับไปปื๊ดปาดปื๊ดปาดพวกตะเวนหากินเนี่ยพวกเนี้ยพวกตะเวนหากินเนี่ย
ไม่รู้ประมาณในการบริโภคเกียจคร้านแล้วนี้ความเพียรอันเลวนั่นแหละ
นั่นแหละครับนั่น แหละครับความเพียรอันเลวเพียรไปเที่ยวไปหากินทั่วๆไปนั่นแหละนั่นแหละเพียรอันเลว นะครับเพียรทั่วๆไปไปไหนก็ได้พวกนักกินทั้งหลายแหละ ท่านไม่สำรวมในการบริโภค
นี่ เหมือนลมรังควานต้นไม้ที่ทุบพละ ทุบพระ พระทุบอะไรอะที่ทุบ อะไรพละเนี่ยไม่รู้ทุบพลเหรอ มันมี
ทุพพลภาพอ่ะ
ทุกพลภาพได้
ทุพพลภาพคือพิการเหมือนกับลมที่มันพัดต้นไม้กิ่งหักมั่งไรมั่งอันแหละพวกพายุน้อยๆทั้งหลายแหล่นั่นแหละนะทำให้ต้นไม้ทุพพลภาพทุพพลภาพพวกหักเกิดอะไรก็เรียกทุพพลภาพ
ทุพพลภาพ
แต่ร่างกายทุกเราทุพพลภาพคือพวกเดินไม่ได้พวกขาเมียบเรียบเพแลเป็นง่อยแบบเนี้ยเขาเรียกทุพพลภาพ ต่อไปครับอาจารย์ครับแต่ผมอธิบาย ยาวผมอธิบายไม่ได้หมดหรอก
มาร ย่อม ไม่รังควานคนที่ตามเห็นอารมณ์ว่าไม่งาม
ครับตรงข้ามเลยครับไม่ต้องอธิบายครับตรงข้ามเห็นไปหาสุภาพเนี่ยตรงข้ามเมื่อกี้
นะ สำรวมดู สำรวมดีแล้วในอินทรีย์ทั้งหลาย
ครับ ครับชัดเจนเลยนะ
จากประมาณ การบริโภคมีศรัทธา และความเพียรอันปรารภแล้ว นั่นแหละ
ครับ ปารภ
สำรวม
ครับ
ในทวาร อายตนะทั้งหกนั่นแหละเนาะ
ครับใช่
เป็นคุณเครื่องให้สำเร็จประโยชน์
ครับครับ
ภิกษุ สำรวมดีแล้วในทวารทั้งหลายย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดังนี้แหละ
ครับ ครับอันนั้นอธิบายก็ว่าทุกข์ทั้งปวงถ้าสำรวมอินทรีย์มีความเพียรถูกต้องตามนั้นน่ะมันมีกุศลกับอกุศลบุญกับบาปปนอยู่นั้นน่ะถ้าตรงข้ามก็เป็นอกุศลถ้าทำถูกต้องความเพียรถูกต้องก็เป็นอกุศลความเพียรไม่ถูกต้องก็เป็นอกุศลไม่สำรวมอินทรีย์ไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายมโนด้วยจิตนึกคิดไปสารพัดอย่างเป็นสตอรี่ไป ทั้งหมดนะครับตรงนั้นน่ะถ้าเราทำได้ สุดท้ายก็คืออะไรทั้งปวงนะอาจารย์นะ ประโยคสุดท้ายเลยคำสุดท้ายเลย
ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดังนี้แล
ครับ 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 ถ้าเราทำอย่างนั้นได้ย่อมพ้นคำว่าทุกข์ทั้งปวง ทุกข์ทั้งปวงตอนนี้อย่าไปตีความหมายว่าหลุดพ้น ถ้าตีความหมายหลุดพ้นก็ได้ผมแยกเป็นสองประเด็น ถ้าตีว่าพ้นทุกข์ทั้งปวงต้องพ้นทุกข์ทั้งปวงณขณะเรื่องที่มันเกิด ทุกข์ทั้งปวงทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเอาเทียนหนึ่งทวารเพราะว่าเกิดเทียนหนึ่งทวารทุกข์ทั้งปวงทางตา ไม่กระทำอย่างที่ว่าแหละหูจมูกลิ้นกายใจก็ทุกข์ทั้งปวงณ ทีละทวาร นั่นในบริบทหนึ่งอีกบริบทหนึ่งณตรงนั้นล่ะมันเกี่ยวข้องกับที่อาจารย์น้ำกล่าวว่า อายตนะนิพพานน่ะ แต่คำตอบสุดท้ายตรงนั้นถ้าพ้นอย่างนั้นได้จริง มันก็เข้าสู่ อายตนะนิพพานได้ เพราะว่าสักแต่เห็นสักแต่ได้ยินสักแต่ได้กลิ่นสักแต่ลิ้มรสสักแต่กายสัมผัสสักแต่มโนนึกคิด มันขึ้นทางปัญจทวารวิถี ดวงหนึ่งดวงแรกของปัญจทวารวิถี ตัวนั้นเขาน้อมนำไปเพื่ออารมณ์ แล้วเขาก็จะขึ้นมโนวิถีเป็นจิตดวงที่หนึ่งของมโนวิถี ก็แล้วแต่นะครับตรงนั้นนะแล้วแต่ว่าจะขึ้นไม่ขึ้นก็ขึ้นก็ได้ไม่ขึ้นก็ได้สักแต่ว่าได้ก็ไม่ขึ้น ถ้าไม่สักแต่ว่ามันก็ขึ้น ครับตรงนั้นเนี่ยบางคนคนที่มีสติสมาธิชั้นเลิศ เขาก็สักแต่ว่าได้พระปริยะอะไรเงี้ยสักแต่ว่าแต่กว่าจะถึงตรงนั้นได้ต้องพิจารณารอบทิศทางแหละ360 องศาแหละพิจารณา ขันธ์ห้าพิจารณารูปพิจารณากายพิจารณาเพราะว่าคุยเรื่องขันธ์ห้าพระปริยะ
เนี่ยตรงนี้
ก็คุยขันธ์ห้าครับ
ที่พระองค์ตรัสว่าสาธุสัพ พัทธสังวโรเลย